ผมเคยพูดเปรียบเทียบกันระหว่างปุ๋ยน้ำ JC สามศูนย์หนึ่ง F Plus กับ Plus วัน Plus ทู ไปแล้วใช่ไหมฮะว่ามันแตกต่างกันยังไง ใช้ตัวนั้นแล้วจะได้อะไรใช้ตัวนี้ก็จะได้อะไร มันก็เลยมีคำถามต่อมาครับว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องใช้ปุ๋ยน้ำหลายๆตัวในคราวเดียวกัน เป็นคำถามที่ตอบยังไงก็ถูกต้องเท่านั้นครับ บอกจำเป็นมันก็คือจำเป็น บอกไม่จำเป็นมันก็คือไม่จำเป็น มันขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราและขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการบำรุงต้นไม้ของเราครับ เปรียบเสมือนถ้าสมมติเพื่อนๆมีคนคนหนึ่งที่เพื่อนๆปั้นเป็นนักกีฬา เพื่อนๆอยากจะสนับสนุนและส่งเสริมเขาให้เป็นนักกีฬาขนาดไหนล่ะ นักกีฬาประจำหมู่บ้าน นักกีฬาประจำจังหวัด นักกีฬาประจำภาค นักกีฬาระดับประเทศ หรือนักกีฬาระดับโลก ซึ่งแต่ละ step แต่ละ step การบำรุงดูแลเขาก็จะแตกต่างกันไปจริงไหมถ้านักกีฬาระดับหมู่บ้านเราดูแลยังไงก็ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวก็พอ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้นักกีฬาระดับประเทศ บางทีบำรุงอย่างเดียวอาจจะไม่พอ และถ้าเกิดอยากเป็นนักกีฬาระดับโลก การบำรุงมันก็ต้องบำรุงอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแกะเลยครับว่าที่ผมแนะนำในชุดชุดหนึ่งหรือสูตรสูตรหนึ่งเนี่ยเราต้องโอ้โหใช้หลายตัวมากเลย แต่ละตัวมีประโยชน์มีวัตถุประสงค์ในการใช้อย่างไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยครับ ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเม็ดเนี่ยจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วมันเป็นปุ๋ยให้ทางดิน ถือว่าเป็นปุ๋ยหลักครับผม ถ้าเป็นอาหารก็คือข้าวแหละครับ มันเป็นอาหารจานหลักเลย มันจำเป็นต้องกิน ไม่ว่าจะเป็น JC หกสามสาม แปดสามห้า หรือมูลค้างคาว หกสามสาม ประสิทธิภาพเท่ากันหมด แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้กับต้นไม้อะไร บางต้นไม้เหมาะกับ JC หกสามสาม บางต้นไม้เหมาะกับทองล้น บางต้นไม้เหมาะกับมูลค้างคาว แต่ที่แน่ๆคือทั้งสามตัวนี้ใช้กับต้นไม้ได้ทุกประเภท ต่างกันที่ option เสริมของปุ๋ยแต่ละประเภท ที่จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไป อันนี้แน่นอนตายตัวเราจำเป็นต้องใช้ ปุ๋ยน้ำล่ะปุ๋ยน้ำก็จำเป็นต้องใช้ครับ เพราะปุ๋ยน้ำมันเป็นการใส่ปุ๋ยให้ทางใบ ในบางครั้งบางทีรากของเราอาจจะกินปุ๋ยได้ไม่เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อน อากาศหนาว แล้งเกินไป แฉะเกินไป เกิดอาการโรครากเน่าโคนเน่า หรือเรื่องปกติ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่การดูดซึมของรากเนี่ยมันใช้เวลานานกว่าจะดูดจากรากเข้าสู่ลำต้น ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกขึ้นไปเก็บอยู่ในใบมันต้องใช้เวลา ปุ๋ยเม็ดข้อดีคือมันกินได้เรื่อยๆ แต่ข้อเสียของเขาก็คือมันต้องใช้เวลาในการลำเลียงธาตุอาหารไปเก็บไว้ใต้ใบ ตามธรรมชาติของต้นไม้นะฮะ รากของต้นไม้เอาไว้ดูดซึมอาหาร ส่วนที่เก็บสารอาหารจริงๆ มันอยู่ที่ใบครับ มันกินปุ๋ยที่ใบ มันไม่ได้กินปุ๋ยที่รากต้นไม้นะ สารอาหารมันจะขึ้นไปเก็บอยู่ใต้ใบ แล้วใบมันก็จะทำการสังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงออกมาเปลี่ยนธาตุอาหารให้กลายเป็นกรดอะมิโน แล้วก็เอาไปใช้บำรุงร่างกายในส่วนต่างๆของต้นไม้นะฮะ เพราะฉะนั้นปุ๋ยน้ำให้ทางใบก็เลยจำเป็นอีกหนึ่งช่องทาง ถ้าเกิดเราใช้ทั้งสองช่องทางนะฮะ คือให้ทางดินด้วย ให้ทางใบด้วย ต้นไม้มันก็จะฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น เติบโตได้เร็วมากขึ้น เปรียบเสมือนการกินข้าว มื้อเช้าด้วย กลางวันด้วย มื้อเย็นด้วย ก็โตไวครับ ไม่ต้องอดมื้อกินมื้อ ซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย สามศูนย์หนึ่ง กับ F plus สามศูนย์หนึ่ง เอาไว้บำรุงต้นครับ จะเน้นแมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี ทองแดง ช่วยให้ต้นไม้โตไว บำรุงรากแข็งแรง ใบเขียวสดใส ส่วน F plus ก็จะเน้นเรื่องของแคลเซียมโบรอน ช่วยบำรุงเรื่องของการกระตุ้นดอกนะฮะ แล้วก็ปรับความสมดุลในไม้ผลของเรา คือบำรุงดอกบำรุงผลนั่นเอง อันนี้คือการใช้พื้นฐานเลยครับ นี่คือพื้นฐานนักกีฬาระดับจังหวัดใช้แค่นี้ก็พอ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำให้มันเป็นนักกีฬาระดับชาติ เราต้องเพิ่มฮิวเข้าไปครับ ตัวฮิวมันจะช่วยส่งเสริมทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้น กินปุ๋ยได้ดีมากขึ้น แล้วก็ตัวฮิวเนี่ยมันมีสารเคลือบต้นไม้ครับทำให้ต้นไม้ปลอดภัยจากโรครากเน่าโคนเน่าโรครากต่างๆโรคเชื้อโรคเชื้อราต่างๆมันบล็อกเลยครับเป็นฟิล์มไว้ป้องกันและถ้าเกิดว่าต้นไม้มีอาการเป็นโรคอยู่แล้วตัวพวกนี้มันจะเข้าไปล็อกการเจริญเติบโตของเชื้อโรคเชื้อราทำให้เชื้อโรคเชื้อราไม่สามารถขยายพันธุ์ต่อไปได้เนี่ยคือสิ่งสำคัญแล้วต้องติดปลายนวมด้วยแอคมี่ด้วยครับแอคมี่จะช่วยฆ่าเชื้อโรคเชื้อราครับใส่เอาไว้เพื่อรักษาเชื้อโรคเชื้อราและใส่เอาไว้เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเพราะว่าถ้าเกิดต้นไม้ของเราเนี่ยเกิดเชื้อโรคเชื้อราปุ๊บการเจริญเติบโตมันจะชะงักงันทันทีดังนั้นการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐของต้นไม้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการใส่แอคมี่ในทุกๆเดือนจึงเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะฮะนอกจากนี้นะครับตัวแอคมี่ยังมีสารที่ช่วยกระตุ้นทำให้รากแตกได้ไวมากขึ้นช่วยให้รากเดินได้ดีมากขึ้นขยายรากฝอยได้ดีมากขึ้นอีกด้วยอันนี้คือผลพลอยได้ของแอคมี่เนี่ยคือการบำรุงแบบระดับประเทศฮะใส่ปุ๋ยเม็ดให้ปุ๋ยน้ำมีฮิ้วแล้วก็เพิ่มเติมด้วยแอคมี่อันนี้คือระดับชาติแต่ถ้าเกิดเราอยากจะบำรุงแบบระดับโลกโหเป็นเป็นนักกีฬาระดับโลกเลยเพิ่มกรดอะมิโนเข้าไปด้วย plus one plus two คือสิ่งที่เหมาะสม plus one เอาไว้บำรุงต้นทำให้ต้นไม้เติบโตได้ดีมากขึ้น plus two เอาไว้บำรุงดอกผลครับ plus one plus two มันคือกรดอะมิโนเมื่อกี้ที่ผมบอกไปครับว่าต้นไม้เนี่ยเขาจะเก็บธาตุอาหารไว้ใต้ใบใช่ไหมฮะแล้วก็มีการปรุงอาหารพอปรุงอาหารปุ๊บมันก็จะสกัดธาตุอาหารนี้มาเป็นกรดอะมิโนเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย กรดอะมิโนพอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันดูดซึมแล้วต้นไม้เอาไปใช้ได้ทันที เปรียบเสมือนเราให้น้ำเกลือครับให้น้ำเกลือปุ๊บเรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีทันใด มันก็ส่งผลทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น มีธาตุอาหารให้กินได้ดีมากขึ้น ถามว่าใช้ปุ๋ยน้ำให้ทางใบอย่างเดียวไม่พอเหรอพออย่างที่ผมบอกไปแหละว่ามันพอ แต่ถ้าเกิดเราใช้กรดอะมิโนด้วย มันจะช่วยส่งเสริมทำให้ต้นไม้มีอาหารได้กินอยู่ตลอดเวลาพลัสวันเปรียบเสมือนอาหารก๊อกหนึ่งที่พ่นไปปุ๊บดูดซึมใช้ได้ทันที พอต้นไม้มีการใช้กรดอะมิโนในการเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วงเวลานั้นต้นไม้มันก็จะปรุงอาหารธาตุอาหารที่เราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันก็จะถูกย่อยออกมาให้เป็นกรดอะมิโนกรดอะมิโนที่เราฉีดไปมันถูกใช้มันก็ค่อยๆลดลงไปกรดอะมิโนที่เกิดจากสังเคราะห์แสงมันจะเข้ามาเติมเต็มพอดีแล้วพอธาตุอาหารเริ่มร่อยหรอธาตุอาหารที่เกิดจากปุ๋ยเม็ดมาจากดินมันก็มาถึงพอดีมันจะเสริมเต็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 มกันพอดีพอทุกอย่างถูกใช้เริ่มร่อยหรอเราก็ฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งพอดีเลยก็ประมาณเจ็ดวันครั้งหรือสิบวันครั้งหรือสิบห้าวันครั้งได้หมดครับปุ๋ยเม็ดก็อาจจะใส่เดือนละครั้งหรือสามเดือนครั้งหรือหกเดือนครั้งแล้วแต่เนี่ยมันก็จะเสริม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 กันพอดีการใส่ถ้าเพื่อนๆใส่ถี่ตามที่ผมบอกนะต้นไม้ก็จะเติบโตได้ดีมากขึ้นแต่อย่าใส่ถี่เกินไปนะปุ๋ยน้ำเนี่ยถี่ได้คือห่างกันห้าวันเนี่ยคือถี่ที่ต่ำที่สุดแล้วห้าวันก็ได้เจ็ดวันก็ได้สิบสี่วันก็ได้ถ้าปุ๋ยเม็ดเดือนละครั้งหรือสามเดือนครั้งได้หมดครับมันก็จะเสริมกันแบบเนี้ย เนี่ยคือการบำรุงต้นไม้เพื่อให้เป็นนักกีฬาระดับโลกทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแหละครับผมว่าเพื่อนๆอยากจะบำรุงต้นไม้มากน้อยขนาดไหนผมพูดตรงนี้เลยนะครับว่าต้นไม้ถ้าเป็นไม้ยืนต้นหรือไม้ที่เก็บกินได้ตลอดนะถ้าเกิดเขาเจริญเติบโตนะครับเดี๋ยวต้นไม้จะเลี้ยงเราฮะวันนี้เราเลี้ยงต้นไม้แล้วช่วยส่งเสริมทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์และแข็งแรงต่อไปต้นไม้เขาจะกลับมาเลี้ยงเราเชื่อผมเถอะครับต้นไม้เปลี่ยนชีวิตคนได้ทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆอยากจะให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีศักยภาพในการเลี้ยงเรามากน้อยขนาดไหนถ้าเป็นนักกีฬาระดับหมู่บ้านเขาก็เอาแค่เพียงตัวรอดได้อย่างเดียวครับอาจจะใส่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวก็พอแต่ถ้าเกิดอยากจะให้เขาเลี้ยงเราได้มากขึ้นก็อาจจะต้องสนับสนุนให้เขาเป็นนักกีฬาระดับชาติหรือให้มากขึ้นเต็มประสิทธิภาพของต้นไม้เลย ก็เลี้ยงให้เขาแบบสูงที่สุดเลยครับระดับโลกไปเลยก็อยู่ที่งบประมาณของเพื่อนอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเพื่อนแหละแต่เนี่ยคือสูตรเต็มที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ใช้ครับนั่นคือใส่ปุ๋ยเม็ดฉีดพ่นปุ๋ยน้ำผสมฮิวมีแอคมี่ติดปลายนวมและใช้ plus one plus two ร่วมด้วย อันนี้คือสูตรเต็มมากที่สุด แล้วต้นไม้ของเพื่อนก็จะได้รับธาตุอาหารที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งกว่าใครๆ ต้นไม้ของเพื่อนจะเป็นต้นไม้ระดับโลก ไม่ใช่ระดับหมู่บ้านเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เคลียร์แล้วเนาะว่าทำไมผมถึงแนะนำอยากให้เพื่อนๆได้ใช้หลายๆตัว แต่เพื่อนๆจะใช้หลายๆตัวหรือเปล่า แล้วแต่เพื่อน ถ้าเป็นผม ผมใช้สูตรนี้แหละครับ สวัสดีครับ